ณบ้านนาแห่งหนึ่งในสมัยโบราณ มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติ และเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนางแสง เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน เพราะใจดีและขยันขันแข็ง แต่โชคชะตาได้พรากสามีจากเธอด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เวลาผ่านไปนางแสงเริ่มแปลกไป บางคืนจะออกจากบ้านไปเดินเตร่ในป่า บางครั้งชาวบ้านได้ยินเสียงแปลกๆมาจากบ้านของนาง คืนหนึ่ง ลุงจันทร์ที่เป็นเพื่อนบ้านเดินผ่านไปหาบ้านนางแสงเพื่อมาเยี่ยมเยียน แต่สิ่งที่เขาพบทำให้เขาตกใจมาก
แสง เจ้าทำอะไรอยู่
ลุงจันทร์หายไปแล้ว
บ้านนางแสงมีเรื่องแปลกแปลก
ข้าเห็นแสงสีแดงในบ้านของนาง
ข่าวการหายตัวไปของลุงจันทร์แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน และผู้คนเริ่มสงสัยในตัวนางแสง
วิญญาณชั่วร้ายได้เข้าสิงร่างของนางแสง เธอได้กลายเป็นผีปอบแล้ว ต้องหาวิธีกำจัดก่อนที่จะมีเหยื่อเพิ่ม
คืนหนึ่ง หมอผีและชาวบ้านรวมตัวกันไปที่บ้านนางแสง เพื่อหยุดยั้งผีปอบก่อนที่จะสายเกินไป
นางแสง วิญญาณชั่วร้าย จงออกจากร่างของเธอไป
ข้าไม่ใช่แสงแล้ว ข้าต้องการเลือดเนื้อ
ด้วยความรู้ทางไสยศาสตร์และความร่วมมือของชาวบ้าน หมอผีสามารถขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกจากร่างนางแสงได้ แต่ร่างกายของนางก็ไม่อาจจะกลับมาเป็นปกติได้ ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านได้สร้างศาลเล็กๆ เพื่อบูชานางแสง และเป็นคำเตือนให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า ความเศร้าโศกและความโกรธแค้นที่สะสมมากเกินไป อาจนำมาซึ่งผลร้ายได้